พอเดินเข้าไปก็เจอป้าย Hello Fall ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ วันนี้ paa myra มาหาดูพวงดอกไม้ตามฤดูกาลไปประดับประตูหน้าบ้านค่ะ นี่เป็นพวงดอกไม้สำหรับฤดู Fall หรือฤดูใบไม้ร่วงค่ะ สีสันก็จะสดใสประมาณนี้ค่ะ ราคา 19 เหรียญก็ประมาณ 600 บาท ราคาเงินไทยบ้านเราค่ะ เอาพวงนี้นะคะ ส่วนพวงดอกไม้นี้เป็นของเทศกาลคริสต์มาสค่ะ คริสต์มาสก็จะมาถึงเร็วๆนี้นะคะ หลังจากที่ฤดู Fall หรือ Autumn ผ่านไป อีก 2 เดือนกว่าก็จะถึงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ แต่มาวางขายตั้งแต่เนิ่นๆเลย สำหรับพวงดอกไม้เทศกาลคริสต์มาสก็จะออกแนวเขียวๆแดงๆขาวๆหรือทองค่ะ พวงนี้ 27 เหรียญค่ะ ก็ประมาณ 800 กว่าบาทค่ะ พวงนี้ไม่มีราคาค่ะ ต้นคริสต์มาสมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เขียว แดงฟ้า ชมพู โอ้หลากสีค่ะ ก่อนจะถึงคริสต์มาสก็จะเป็นวันฮาโลวีนค่ะ ฮาโลวีนนี่ก็ประมาณสิ้นเดือนตุลาคมค่ะ แต่เขาจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆสำหรับฮาโลวีนมาเตรียมขายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน paa myra ค่ะ ตอนนี้ที่อเมริกาก็เป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นค่ะ แต่ว่ายังมีแสงแดดอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดู Fall หรือ Autumn แล้วนะคะ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ paa myra ก็เลยไปซื้อพวงดอกไม้มาประดับประตูหน้าบ้านตามฤดูกาลค่ะ นั่นค่ะ มาดูกันนะคะว่าคนอเมริกันเขาประดับพวงดอกไม้หน้าบ้าน ในฤดูกาลอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ที่อเมริกามีทั้งหมด 4 ฤดูค่ะ การประดับพวงดอกไม้หน้าบ้านก็แตกต่างกันไปตามฤดูกาลนั้นๆค่ะ ฤดูแรกคือสปริงค่ะ อยู่ในช่วงมีนาเมษาพฤษภาคมค่ะ พวงดอกไม้ประดับก็จะเป็นสีสันสดใสประมาณนี้ค่ะ ฤดูที่ 2 ก็คือซัมเมอร์ค่ะ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาคมค่ะ นี่คือดอกไม้ประดับประตูค่ะ ฤดูที่ 3 ก็คือ Fall ค่ะ อยู่ในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกายน พวงดอกไม้ที่ประดับก็สีสันสดใสตามตัวอย่างเลยค่ะ ส่วนฤดูสุดท้ายก็คือ Winter ค่ะ อยู่ในช่วงของเดือนธันวา มกรา แล้วก็กุมภาพันธ์ค่ะ พวงดอกไม้ประดับประตูหน้าบ้านก็จะเป็นแนวเขียว แดง ขาว และทองประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ paa myra หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ไอเดียแก่ทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ paa myra ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ